ใครไม่สะดวกแก่ฟังทางนี้ค่ะ 4 อย่างที่จำเป็นต้องมี
I'm 50 years old, she's 48.
ในคลิปนะคะจะเป็นคลิปของคนที่อายุ 50 กับอายุ 48 ถ้าไม่ขยับเลยนะ จะเห็นว่าหน้าเขาตึงมากเหมือนเด็กๆเลยแหละหลายคนก็อาจจะเถียงว่าก็แหงสิคะเขาฉีดโบท็อกซ์ไง ทุกคน คนฉีดโบท็อกซ์นะคะ กล้ามเนื้อมันจะขยับไม่ค่อยได้ใช่ไหม แต่ผู้หญิงทั้งสองคนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะขยับหน้ายังไงนะคะ ริ้วรอยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นตามปกติของคนอายุเยอะ แต่ถ้าไม่ขยับคือหน้าตึงเป๊ะนั่นแปลว่าเขาดูแลผิวได้ดีมาก ผิวมันเลยเด็กขนาดนี้ 4 อย่างที่จำเป็นต้องมีสำหรับคนอายุ 40 กว่า 50 ที่ไม่สะดวกแก่ อย่างแรกคือการ double cleanse ด้วย oil เท่านั้นค่ะ oil เท่านั้น oil หรือ balm ดีๆ จะช่วยให้ผิวสะอาด สะอาดแทบจะเหมือนการผลัดเซลล์ผิวเลย เพราะว่ามันสะอาดแบบได้แบบลึกขั้นสุดจริงๆ ใครที่ไม่ได้ใช้ oil ไม่ได้ใช้ balm นะ เขาบอกว่ามันไม่ดีเท่า oil กับ balm ค่ะ เขาบอกว่าการที่เราใช้ oil กับหน้านะคะ มันจะทำให้การอุดตันทั้งหลายอะค่ะ มันหายไปหมดเลย แล้วก็วิธีการทดสอบว่าเรา double cleanse ได้ดีหรือยังนะคะ ก็คือตอนที่เราล้างหน้าสะอาดแล้วเช็ดหน้าด้วย toner pad เนี่ย ถ้ามันยังมีสิ่งสกปรกตกค้างเหลืออยู่บนหน้าบนแผ่น toner pad อะค่ะ แสดงว่าเรา double cleanse ได้ไม่ดีพอแป้ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่clean หน้า double cleanse หน้าด้วย oil หรือว่า balm เสมอตลอดหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็สิวขึ้นใหม่ก็ยาก แล้วก็หน้าสะอาดกว่าแต่ก่อนที่ไม่ได้ใช้ double cleanse นะ ที่สำคัญคือเทคนิคของการ clean หน้าด้วย oil หรือ balm ให้สะอาดนะคะ ต้องนวดให้ได้ 60 วินะคะ ใครนวดให้ไม่ถึง 60 วินะ มันไม่ค่อยสะอาดนะ หลังจาก clean หน้าด้วย oil หรือ balm ที่ให้สะอาดแล้วนะคะ ล้างหน้าต่อด้วยโฟม gentle cleanser แปลว่าไม่ใช่โฟมที่มีสารผลัดเซลล์อะค่ะ เป็นโฟมสูตรอ่อนโยนที่ควรจะใช้กับหน้า อย่างที่ 2 ที่ควรจะมีนะคะ ก็คือวิตามินซีเซรั่มนะคะ มันจะช่วยป้องกันผิวจากแสงแดด แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวเหี่ยวยากแก่ยากนะ ควรจะมีนะคะ ใครไม่มีน่าจะต้องหาเพิ่มแต่อย่างเป้เองอะในกันแดดของเป้มีวิตามินซีมาให้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้เซรั่มแยกออกมาต่างหากนะ อย่างที่ 3 เนี่ยเขาพูดถึงโทนเนอร์ที่เป็นโทนเนอร์ให้ความชุ่มชื่นนะคะ แต่จริงๆ น่าจะหมายถึงน้ำตบ น้ำตบที่มีส่วนทำให้ผิวชุ่มชื่นมากกว่า อย่างของเขาว่าเขาใช้ 2 ตัว ตัวหนึ่งเป็นน้ำใส ตัวหนึ่งเป็นสูตรน้ำแบบน้ำ milk น้ำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามองว่าการใช้ตัวนี้มันทำให้มันลงไปที่ผิวได้ลึก แล้วก็เติมน้ำให้ผิวได้ดีกว่า แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้โทนเนอร์หรือว่าน้ำตบนะคะเป้ก็จะแนะนำให้ฉีดสเปรย์น้ำนะคะ เพราะมันจะไปเพิ่มประสิทธิภาพของ ingredient ต่างๆ ให้เข้าเซลล์ได้ลึกขึ้นนะคะ อย่างคนนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าที่เขาใช้เป็นน้ำตบ เพราะว่าการที่มีปริมาณน้ำที่มากอะค่ะ มันจะทำให้ingredient ต่างๆ เข้าเซลล์ได้ดี อย่างสุดท้ายนะ อันนี้เขาพูดถึง